เขาจะอยู่นั่น
เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Just A Player ก็แค่ผู้เล่นเช่นเคยนะครับผมเอาล่ะวันนี้ก็เรามาเล่นเกม Minecraft Survival กันใน part ที่1นะฮะ และแขกรับเชิญพิเศษของเราเวอร์ชัน
เวอร์ชันด้วย
1.8.5 นะเป็นใหม่ล่าสุด
<laughs>
นะฮะเปิดเซิร์ฟเล่นกันเองในวงแลนฮามาชินะฮะ แล้วก็แขกรับเชิญพิเศษของท่านก็คือ
ครับ
Player ริวนะฮะ
นี่สวัสดีครับ
นี่สวัสดีนี่ฮะ Player ริวนะฮะ
ริวนะครับ
แล้วก็ Player กี้นะฮะ Player กี้ท่านกี้ท่านนี้
โย โย่
เดี๋ยวไปเราไปเริ่มกันเลยนะเราไปหาที่สร้างกันไปแวะหมู่บ้าน
โยโย่ ไป
NPC ขโมยของกันไป
เออใช่เกิดมาก็อยู่ตรง NPC แล้ว
มีถ้ำทรายด้วยไป
มาโดเร็ว ไม่ไหวแล้วเนี่ย ไป
โอ้ยมีของให้กินด้วย
ไปไม่รอนะ
มาเร็วที่
รอ
โอ้โห
อ้าวพี่เขาอยู่ไหนวะเนี่ย
พี่เขา
นี่เวลาเล่นนี่หลงตลอดเลยเล่น Minecraft อะเนี่ย ชอบเดินหลงเอ้า NPC กำลังทำฟาร์มเลย
อุ้ยได้เอเมรอง่ายๆเลยนะเนี่ย
โอ้ เอาอะไรแรกอะ
ข้าว15
ยิบ
15 15อันเหรอ
อันนี้เห็นเป็น22อัน
เหรอ
ข้าว 22
คนละตัวหรือเปล่า
เฮ้ยเรามีตัวเดียวนะยืนกลางนาเนี่ย
เออใช่
ทุบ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 มาปนปน
อุ้ยทำไมเหยียบวะ
ปน
ยาของข้า
ปนปน
โอ้ย sorry
เอ้ย
อะไร
sorry
โอ้ทำไมข้าวมันไม่ค่อยตัว
<laughs> มันคือภาษาตุรกี มันคือภาษาตุรกีนะ
เหรอใช่เหรอ
sorry
ปลูกคืนด้วยปลูกคืนด้วยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
<laughs> แฝงความรู้นิดนึง
NPC โอ้โหเอาฐาน21อันมาแลกมรกตเจริญพรทุย
เฮ้ยก็ดีนะ
เจริญแล้วครับ
มันหาง่ายนะ
แต่เราอย่าแลกเลยเดี๋ยวมันจะง่ายเกินไปหาเองดีกว่า
เฮ้ยแกทำไมตัวแกวาร์ปมากเลย
ตรงไหนเออ
เหรอ สงสัยเป็นที่เน็ตนะ
เออ
หาของหาอาหาร
ก็ขออภัยแต่เห็นพวกคุณไม่วาร์ปกันนะ แล้วมาปล้นอะไรเขาเนี่ยไปหาที่สร้างกันเถอะเราแค่มาเอาอาหารในคืนแรก
จริงอ่ะเออก็ดี เออ อันนี้แค่คืนแรกนะเนี่ย
MC เยอะอ่ะ
ไป
เดี๋ยวขโมยกล่องคราฟก่อน
ไปทางไหนกันน่ะ
โอ้โหอย่าเลยทำเองดีกว่า
เออขโมย
โอ้ยไปขโมยเขา
ที่ ขโมยไปด้วยก็ได้
ยังเห็นตัวเขาวาร์ปอยู่ไหม
ยังเห็นอยู่ บางครั้ง
หรอ อันนี้ไม่เห็นวาร์ปเอา NPC มองได้
เขาไม่ดีมั้ง ของเขาน่าจะ
ขโมย
แต่ไม่เห็นใครวาร์ปเลยตอนนี้พี่เห็นผมวาร์ปป่ะ
มันกราก
พี่กี้
ไม่ก็วาร์ปไม่มากนะ
อ่าฮะใช่มันก็ว้าบางครั้ง
ผมว่าเริ่มเห็นวาร์ปนิดนึงแล้ว ไม่เป็นไรปานเล่นได้อยู่ไหม ขออภัยนะถ้าเน็ตช้าแต่จะเป็นที่เน็ต
อ่า รอด้วย
ที่
โอ้
อาหาร
เราจะเดินกลับหลังเนาะ
มีแต่ทะเลทราย ฮะ เดินกลับหลังดีกว่ามั้งเนี่ย
<laughs> ในที่เราจะเดินกลับหลัง
ปาก็
ไม่เราเดินมาแล้วเดินไปเลย
ปา
ไป
ก็วับวับวับมาก
ว้าว
ลงไปขึ้นได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะอ๋อ
อ้าวลงแล้ว
มีไอ้เน้นด้วยเหรอ equipment ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่ X achievement
achievement นี่วะ
ปะอุ้ยเจ็บบ่อน้ำฮีโร่บาย
เออไปดิมันคืออะไรเหรอ
จะมีหมู่บ้าน
ไปเร็ว
ปะ
เขาหิวอีกแล้วนะเนี่ย
หิว <laughs> เหมือนกันใครมีข้าวอันหนึ่งขอมั่งทำขนมปังกิน
อ่า เขามี
มา
กิฟ
thank you อ้าวไม่มีกล่องคราฟลืมไปเดี๋ยวค่อยทำก็ได้
ใช่
กองครับมีแล้ว
เดี๋ยวค่อย
โอ้ย
<laughs>
มาว
หาที่สร้าง
กองครับขโมยมา
าง
ก็ได้ นี่เขามีอาหารเอาไปก่อนไหม
เอามาดิ มันฝรั่ง
นี่เอาไปกิน
โปเตโต้
รู้สึกเราจะตายในทะเลทราย
เออแบบไม่ได้เล่นอะไรเลย <laughs> หิวตาย
อ้ว
ทำไมไม่มี
หา
โอ้อุ้ยนี่ไงนี่ไงนู่นไงเฮ้ยที่โล่งที่โล่งไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ต้นไม้เลยอ่ะ
เราจะเดินมาอุ้ย ที่โล่งตามมาตามมาตามมา
ไหนอ่ะ
ทางซ้าย
นี่มาทางนี้พี่ข้างหลัง
ทาง9 นาฬิกาเอ้ย10นาฬิกาเอ้ย11เออ10 10 11
พี่หลงแล้วเนี่ย
อี เดินมาเดินมาไป
ไปไปไป
วิ่งเร็วไม่ได้ฮะ creeper ถุยไม่ใช่กระบองเพชรอุ้ยลาวา แล้วก็ปลาหมึก โอ้ปลาหมึกตั้ง6ตัว ใช่ไหมเนี่ย 3 8ตัว9 ตัว 9ตัว
โอ้โห ไม่ใช่แล้ว
โคตรเยอะ
มั่วหลอดอ่ะ
อ๋อนับไม่ทันนับไม่ทัน
ไปไป
ทำไมสัญญาณคลื่นมันอ่อนเนาะ
เออว่ะคลื่นอ่อนจริงนะโทษ
ใช่
คลื่นใครอ่อนผมเห็นคลื่น2คนอ่อน แต่
ใช่สองคนอ่อนไง
คงจะเป็นที่คลื่นผม
ตอนเล่นกับพี่ทำไมคลื่นมันก็เต็มนะ
ไม่รู้อ่ะ ค้างค้างกระตุก เฮ้ยนั่นไงต้นไม้สร้างบ้านตรงนี้แหละที่โล่งแต่ไปเอาไม้ตรงนู้นกัน
อยากจะบอกว่าแหลกนั้นเนี่ย
แหลกเหรอ
แหลกดี
เออสงสัยเป็นที่เน็ตเขาเนี่ยแหละ
หือหือ
เดี๋ยวถ้าอัดกันแคสกันตอนวันมันก็ไม่แหลกหรอก
โอ้ยสร้างตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยทุบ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  เอาฝั่งนู้นเนาะ
โอเค คืนแรกเหรอ
คนแรก
ระดับอะไรเนี่ย
ก็ยากมั้ง
ยากเหรอก็ได้นะ เอาไปตัดไม้ก่อน
ป่าแบ่งหน้าที่กัน เอาก็ไปตัดกันก่อนแหละตัดกันหมดเลย แล้วมาฆ่าวัว อุ้ยวัวเยอะเอามาทำอาหาร ตรงนี้มี4ตัว
เราต้องหาทาง
ถ่านไม้ก่อนอุ้ยตรงนู้นอีก4ตัว นี่ไงปลูกข้าวตรงนี้เลย เอา เฮ้ยมันอ๋อเนี่ย ปลูกคืนด้วย
No ทำไมขาดแหลกจังเลย
สงสัยเป็นที่เซิร์ฟผมมาแหละ
ใช่แล้ว
เครื่องผมไงเออ
ไม่
ฮะ
วันนั้นก็เปิดกับไม่แรกนะ
ไม่รู้ดิตอนคืนวันนี้เปิดคืนตอนนั้นตอนวันอาจจะแบบแตกต่าง แตกต่างขนาดนั้นเลย
กลางคืนน่าจะ
เน็ตบางวันมันไม่เท่ากันนะ
อืมใช่ เราพักเรื่องเน็ตเถอะครับ
แล้วแต่ พวกมันแล้วแต่พวกเขาจะปล่อยอ่ะ
เออ
ตามใจเขา
เออ ทำไมมันไม่ตามใจฉันบ้างวะ
ตามใจเขา
<laughs> กล่องคราฟอยู่ไหนวะเนี่ย
ของคราฟอยู่กลางอ่ะ
มีถ้ำด้วยตรงนี้โอ้ยมีถ่านมีถ่าน
จริงอ่ะเออว่ะ
เฮ้ย ลงไปขุดลงไปขุด ทำที่ขุดเลยทำที่ขุดเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวจัดให้ แล้วเราจะเล่นกันไงให้จบ achievement ให้ครบ achievement ถึงจะจบเกม หรือว่ายังไงดี
ไม่ดิ
ใช่นะ
จนกว่าจะไปเดอะเอ็นป่ะล่ะ
The end ก็ จนกว่าจะไป the end ก็ได้โอเคโอเค
สร้างบ้านใช่ไหม ใหญ่ไหม
เดี๋ยวไป ไม่ต้องใหญ่หรอกคืนแรกอะเดี๋ยวขุดถ่านก่อน ต้องการของกินเนี่ย ใครก็ได้ไปฆ่าวัวที
ค่าคือโมเดล
อุ้ยลวง อุ้ยลงมาเจอ creeper อุ้ยขึ้น
บึ้ม
ระเบิดกู้
บึ้มแน่นอน
บึ้มแน่นอนบึ้มเอายัง บึ้มแน่นอนไม่รอดเอายัง
ตูม
บึ้มแน่นอนบึ้ม
บึ้ม
อุ้ยห้องโถงนี่ว่ะ
โยโย โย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  โย นี่อยากทราบว่าทำไม
โอเค
เอาของใส่กล่องคราฟอ่ะมันต้อง คลิกค้างไว้แล้วลากไปอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มัน ค้างมั้ง
ใครเป็นบ้างอ่ะ เป็นคนเดียวเหรอ
โอ้
ไม่ใช่
ขุดถ่านไปก่อนเลยเดี๋ยวผมไปทำที่ขุดหินกัน
ไม่ดี เนนคือนักขุดเหมือง
ฮะฮะฮะ
จ้ะ
จะทำอะไรวะลืมเลยอ๋อทำที่ขุดหิน
เริ่มจะมืดแล้วทำไมมันไปไวอย่างนี้เวลา
เออว่ะโคตรเร็วเตียงก็ยังไม่มีคืนแรกต้องผจญภัยแล้ว
เนน
ฮะอุ้ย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 ซอมบี้สองตัว ซอมบี้เกิดเร็วจังวะ
จะบอกอะไร
ฮะ เดี๋ยวไม่ว่างวันนี้ไม่ว่าง
มันเป็นความลับมากเลยเนี่ย
ค้างคาวค้างคาวตีค้างคาว ตีไม่โดน อุ้ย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 ทำไมซอมบี้เยอะจังหนีก่อนไม่ช่วยเลยไม่ช่วยกันเลย เออหือ อุ้ยมันตามขึ้นมาแล้วช่วยด้วย
น่าจะฆ่าวัวเลยไหมเนี่ย
ฆ่าเหลือไว้หน่อยก็ได้
อ๋อเหรอ โอเคได้
เหลือไว้ผสมพันธุ์ไว้ทำฟาร์มหน่อย
โอ้ยอาหารก็ไม่มีมืดแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวไปปลูกผักเอา ตรงนู้นมีแอ่งน้ำอยู่ จะทำอะไรว่า
สร้างบ้านน้อยๆใช่ไหม
อ๋อ ฮะ
ไม่ใหญ่ไม่โต
ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องใหญ่เดี๋ยวค่อย
แต่นี่มันก็ใหญ่แล้วนะ
ขยาย <laughs> เดี๋ยวค่อยขยายเอา
นี่แหละพื้นฐาน
รู้สึกผีเยอะบ้าข้างล่างเนี่ย
ใช่เยอะมาก เราโอ้ยพอดีเลย
โอ้ย
โอเค ได้นี่แล้ว ได้แล้ววะ ได้เตาเผาแล้ว มา ขุดเหมืองต่อ
โอ้ยไม่มีอาหารฆ่าให้หมูฆ่าวัวให้หน่อย
ฮะ ฆ่าวัว
ฆ่าเองก็ได้
ฆ่าเองเลย ผมไปขุดเหมืองก่อน โหข้างล่างซอมบี้
ไม่ไม่อย่าวาร์ปดิ วัวชอบวิ่งวาร์ปอ่ะ
<laughs> ไล่ตีไม่ทัน
อุ้ย
ทำไมเหรอแกเป็นนินจาฮะ
<laughs> นินจานินจานินจาอะไร
นินจาฮาโตริเอ๊ะใช่หรือเปล่า
โอ้ อุ้ยอุ้ย creeper บึ้มโอ้มาไงวะเนี่ย
เนี่ย ไม่เจ้าอย่าหนีข้าสิ
อ้าว
อยู่ดีก็โผล่มาอะไรวะ
ไปซะ
ข้างล่างเขาเริ่มทำอะไรกันแล้ว
ไปซะ
คือแรกมาก็จะตายแล้วเนี่ย
ไปซะ อ่า
ฐานเยอะเลยฮะตอนนี้เยอะตรงไหนเนี่ยมีแค่10 อัน โอ้โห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  บ้านใครครับเนี่ย
อะไรวะ
<laughs> ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร
โอ้ใครโดนซอมบี้อะไรนะ
อุ้ย ริว เพลเยอร์ริว อ้าวโดนซอมบี้กัด <laughs> โดนซอมบี้ตบตาย เอาทางขึ้น แบบโอเคฮะโอเค มันขึ้นทางไหนวะเนี่ย อ๋อ ทำทางขึ้นเองยังจำไม่ได้เลย อุ้ย baby ซอมบี้ ตบ
เบบี้ซอมบี้วิ่งเร็วมาก
ตบ ตบ โคตรเร็วอุ้ย รอด ไหนวะซอมบี้ เอ้า เราเผาทำข้างบนแล้วพี่อ้าวทำข้างล่างอีกเหรอ บ้านเราอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ ทำบ้านใต้ดินเหรอ
นั่นแหละเอา เตรียมพร้อมไว้เตรียมพร้อมไว้
บ้านหลังที่2ว่างั้น นี่เราปรับ hard เหรอเนี่ยหรือยังไม่ hard วะ ทำไมแมงมุมมันไม่โหดเลย ไม่เป็นไรจะค่อยดู
เอ้ยชิบหายตกแล้ว
แล้วคุณริวเขาตายตรงไหนวะเดินไปเก็บของ โอ้ยไม่มีของกิน ฆ่าวัวก่อน
ใครยังไม่มีของกินมาเอา
เอาอันนี้นี่โอเคโอเคโอเคครับคุณริว ทำไมมันขึ้นน้อยจัง
มืดแล้วระวัง
ปั๊บ <laughs> มาเห่าดังมาก
หมาเห่าดังมาก
อ๋อนี่ไงตรงที่คุณน่าจะใช่ของตก เก็บ เผาเนื้อทาน โอเคโอเค ปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้านเผื่อโตได้เก็บเลย ปึ๊บปั๊บเอานี่มา
โอ้ creeper เราไม่รู้จักนาย
หาขุดเหมืองเลย <sighs>
เราจะไม่รู้จักนาย creeper
โอเค
โอ้ยเจอรางรถไฟอะไรเนี่ย
เอ้ยไอเหมืองฮิโรบายเหรอ
อ่ะฮะ
ไหนไหนไหน
อยู่ตรงนี้เนี่ยเดินลงมา
ตามคบเพลิงตามคบ
ปัก
ไหนนะอุ้ย creeper อุ้ย เออจริงด้วย
แต่ creeper
TP ไม่ได้นะเร็วไม่ได้เปิดแบบ TP เดินเดินมาเดินมา อ่าฮะไปเกิดตรงนู้นเลยใช่ไหม ไปเกิดตรงที่เราเกิดตอนแรกเลยดิ
อ่าฮะ เราต้องทำโฮม
ไปนั่นก็ไม่ได้ ไอเพราะเรายังไม่ได้นอนเนาะ ขึ้นไปขึ้นไป ลองเดินมาเร็ว เราจะไม่ใช้สูตรอะไรทั้งนั้นนะ ที่เราเล่นกัน โอ้โหค้างคาวบินว่อนเลย
ริวไปไหนวะหายไปเลย
ตาย ตายเดี๋ยวรอเข้ามา เออโอ้โห ก็ยังเห่าเหมือนเดิมนะฮะเห่าอะไรครับหมาบ้านคุณริว ไม่เป็นไรฮะ
มาบ้านพี่มาบ้านพี่
อ้าวบ้านพี่เหรอโอ้ตกใจ
นะฮะ
อุ้ย creeper อีกแล้ว มา creeper เยอะจังวะ
ทำไมปรับภาษาแล้วมันไปเลยแถวนี้
บึ้มบึ้มแน่นอนบึ้มมา
พี่รู้สึกปรับภาษาแล้วมันเงียบไปเลย
ฮะ โอ้ฐานเยอะเอ้าเร็วตายอีกแล้ว โอ้ขบเพิ่มหมดโอ้เจอเหล็กพอดี เรียบร้อย ขึ้นขึ้น
หินเหล็กพี่ได้หินเหล็กไฟเนี่ยทำอะไรได้
ไอ อะไรนะหินเหล็กไฟ เอาไว้ทำไฟแช็กละมั้งไฟแช็ก
อ่าฮะ
ใช่ อันนี้ขุดได้จากกรวดใช่ไหม อ้าวทางขึ้นอยู่ไหนวะ
ปวด อุ้ยรู้สึกสูงจัง
โอ้นู่น โอเค
ฮัลโหล
ฮัลโหล
แป๊บหนึ่ง
แมงมุมขยุ่มหลังคาไม่ใช่แล้ว
แป๊บหนึ่งนะ
ได้ โอ้ได้เนื้อมากินแล้วเว้ย ครบเพลิงครบเพลิง คำเยอะเลยครบเพลิงโอเค ใครมีไม้เยอะๆเดี๋ยวเป็นหน้าที่ริวแล้วกันหาไม้ อุ้ย Enderman เฮ้ยอะไรวะ
อ่า
มาเราตรงไหนก่อนวะ ตรงนี้ อุ้ยมีทางแยกด้วย อุ้ยทางแยกเจอ
โอ้ย
creeper ตกใจ
โอ้ยตาย
บึ้มบึ้ม บึ้มนาน โอ้ยเจอเหล็กด้วยเงี้ เยอะเยอะ
ให้ตายที มาใกล้ฉัน
โอเค
โอ
เย้อะเยอะ
ยไม่มีอะไรเลย มีแต่ฐานล้วนๆ
เดี๋ยวสักครู่นะฮะ แล้วกลับมาต่อกันฮะเมื่อกี้มีธุระเข้านิดหน่อยนะฮะมา อุ้ย <laughs> บล็อกเหล็กบล็อกแร่เหล็กลอยกลางอากาศ อุ้ยเยอะเยอะเยอะ
อยากได้บล็อกเหล็กมากตอนนี้
ตรงผมมีอยู่13ก้อน
เดินกลับไม่ได้
เอ้าทำไมอ่ะ ให้ไปรับไหม
ลืมที่กลับ
ก็
อ้าวเวน
เกิดมาก็จะเห็นไอ้นั่นไม่ใช่เหรอเห็น
NPC ไง
หมู่บ้านมีซีก็เดินตรงไปเรื่อยๆก็จะมี
อ่าฮะ
ไอ้นั้นโล่ง
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เออใช่เป็นทุ่งโล่งแค่นั้นแหละ อุดรู เดี๋ยวเดินตกลงไปขึ้นไม่ได้ เอ้าใครปักคบเพลิงแถวนี้เนี่ย เอ้าแม่งมาทางเดิมวนมาทางเดิม โอเคลงไปใหม่ อือหืออือหือ
โรงพยาบาลไหน
โอ้ยดาบพังพอดี โอ้ไม่มีแร่อะไรเลยเว้ย เป็นไงเร็ว มาได้ไหม
สงสัยยังไม่ถึง ต้องมีคนไปรับเหรอ
แป๊บ ขณะนี้ทางบ้าน
กำลังไป
เพลเยอร์ริว อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยขออภัยด้วยนะไม่เป็นไรนะ
อ่าฮะ มีเสียงรบกวนนิดหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะขุดอยู่ดีอยู่ดีไอ้ตรงบล็อกเป็นสีฟ้าตกใจนึกว่าอะไรโผล่ Herobrine ปะวะ
เขาได้มัชรูมด้วย
Herobrine ปะอุ้ย มันลายกระเด็นเลย
เขาได้มัชรูมด้วย
แล้วตอนนี้พี่ก็หลงทาง
เนี่ยเห็นป่ะมีคนหลง มันยังไม่มีแกะไม่ได้ทำเตียงอ่ะ
ไม่เขา <laughs> นั่นเขาขุดเขา
ก็ไม่หาแกะให้ได้
ขุดอะไรวะ ใช่หามา9 อัน
เธอเดี๋ยวค่อย
9อันเลย
คืนที่3อ่ะ
อุ้ยตกเกือบตายดีนะติดใยแมงมุม
เดี๋ยวขึ้นไปทำดาบเพชรที่เอ้ยดาบเหล็กดาบเพชรเลยล่ะขึ้นไปทำ ดาบเหล็กที่ขุดเหล็กก่อน
โอ้ย
ปาดโอเค
พี่ติดใยแมงมุม
ปิ้วปิ้ว
มา
โอ้ยแหลกแหลก แหลกแหลก
โอ้ยเกือบตายติดใยแมงมุม
ค้างคาวเพียบเลยอุ้ย Enderman
อ๋อ
ตกใจหมดแม่งไม่เห็นแล้วไม่ตามเป้าไม่ตามเป้าหนีสิครับหนีสิเราใครตัดริบบิ้น อุ้ยโครงกระดูก ตายเรียบร้อย
เดี๋ยวนะ ตอนนี้ไม่ไหว
ทางขึ้นทำไมมันวกวนอย่างวะใครเป็นคนทำเนี่ย มาเช้าแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย พนักงานหาไม้ครับว่าไง <laughs> รอไม้
เดี๋ยวพนักงานเดินกลับบ้าน
<laughs> ไม้หมดไม้หมด
เฮ้ยอยู่ไหนวะ เขาลืมจริงๆนะเนี่ย
โอ้ ปาบปาบปาบเข้าให้ เรียบร้อย เหล็กได้มา
หาบอกพิกัดหน่อย
26 อัน
บอกพิกัดหน่อย
แล้วตอนนี้อยู่ไหนอะตอนนี้อยู่ไหนเดี๋ยวไปรับ
ตอนนี้อยู่ x 77 y 71
ฮะ โอ้ยกดผิดไปกดถ่ายรูปทำไมเนี่ย
x -77
x ลบ x ลบเท่าไหร่นะ
เร็วเร็ว
ลบ77ใช่ป่ะ
ฮึบ
เร็ว
แต่วันนี้จะขึ้นไปหาเพื่อนไม่ได้
ลบ 77 x ลบ77อันนี้71อ๋ออยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ454 454นี่ก็ ปกติเป็นความสูง โอเค FPS ตอนนี้ 53เหรอใช่เหรอวะ54ลบ77ลบเท่าไหร่นะ
ขึ้นข้างบนได้
70
70วิ่งเลยวิ่งเลย
77 77
77
อ๋อถูกแล้ว
นี่วิ่งมา50
อยู่ไหนเนี่ย
77แล้วก็อันนั้นเท่าไหร่นะ
อันนั้น 71อ่าฮะ
71เหรอ นี่ก็อยู่เนี่ยอยู่ x ลบ77 y 70เนี่ยแต่ z มัน300ว่ะนี่อยู่ใต้ดินเหรอ
นี่แซดเขา400
z 400เหรออ๋อ400เท่าไหร่400เท่าไหร่เห็นแล้วเห็นชื่อแล้ว
อ่าฮะ 754
เห็นชื่อยังเห็นชื่อยังข้างหลังข้างหลังก็อยู่ใกล้ๆกันนี่หว่า
เนี่ยดูดิข้างล่างมีแร่ด้วย
อุ้ยกดผิดมาเรียบร้อยอุ้ยลงไปขุดหน่อยดีกว่า
ไปทางไหนอ่ะ
ไหนลงไปขุดกัน
ไปทางไหนอ่ะ
ไปตามมาตรงไหนวะลืมมานี่มานี่มานี่นู่นไงนู่นน่ะทุ่งโล่งโอ้เก็บอ้อยด้วยเหรอไปไปไปโอ้ยกระตุกอ๋อ
ผมนี่ตีวัวไม่โดนเลย
ตามมาตามมาเร็วเห็นยังไหนวะ
คุยไมค์ไม่ค่อยได้ เปิด Ultimate F4 เลยค้างไปเลย
มานี่เร็ว
เปิดไมค์ค้าง
ทางนี้
ทางนี้เห็นไหมนายยืนตรงนั้นอ่ะ
เออเห็นไหมน่ะโอเคเดี๋ยวมา
อือฮึ
มายังมายังเร็วฮัลโหล
แป๊บหนึ่ง
โอเคโอเค
กำลังเดินไปเนี่ย
อาหารมีไหม
ไม่เออเหลืออันเดียวเอง
อ่า
แวบแวบแวบโอ้ยเยอะโอ้แองกี้6อัน
เราไปตรงไหนต่อ
ก็เดินมาที่ทุ่งโล่งนี่ก็เห็นเลย
อ้าวริวโล
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรก็เตอร์วาร์ปวาร์ปแมงมุมแมงมุม
เขามาเป็นอุปสรรค
เอาอีเตอร์ฆ่าแมงมุมไม่เป็นไรไม่ใช่อุปสรรคหรอกเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีอาหารไหม
มีอยู่ไหนอะอ๋อนี่
ขอหน่อยนึงข้างหลังเนี่ย
ข้างหลังข้างหลังนู่นเออ เดี๋ยวริวไปตัดไม้นะ ต่อเติมบ้าน โอเค <laughs> ให้หน้าที่เลย เดี๋ยวไปขุดเหมืองต่อ มาวันแรกก็ขุดเหมืองเลย อ้าว ไปแล้วเหรอ ได้ ได้ ครับ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวมาตอน part หน้าแล้วกัน เดี๋ยว part นี้เล่นไปก่อน
ริวไม่ไปไหน
โอเคนะ กลับมาต่อกันนะฮะ เมื่อกี้มีธุระเข้ารอบ2นะฮะ ณ ตอนนี้คุณริวเขาก็ เพลเยอร์ริวก็ น่าจะมีธุระนะ
ไปแล้ว
อะไรนะพี่
เขาได้ไปแล้วเขาได้ไปแล้ว
เขาได้ไปแล้ว เดี๋ยวเขามาต่อนะ ไม่เป็นไร มา แล้วคลิปนี้จะเลิกอัดตอนไหนนะพี่ หยุดอัดตอนไหน เพราะมันก็ยาวแล้วนะ
น่าก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงได้อะ
ใช่
ถึงครึ่งหรือยัง
ถึงแล้วจ้า
<laughs>
น่าจะถึงแล้วล่ะ
เราก็หยุด
โอเคนะ สำหรับ part นี้ขอจบไว้ก่อน
เพราะ
แล้วกันนะ เดี๋ยวมาต่อ part หน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะผมนะครับ สวัสดีครับผม